หมากแซวสดๆ จากกอเลยพี่น้อง ส้ม นี่มากับแม่เล้าครับ นี่แม่เล้า ไม่ได้มากับเด็กเอ็นนะ แม่เล้า ทักทายกล้องหน่อยแม่เล้า แม่เล้านะ ใครอยากได้เด็กเอ็นนะครับ ติดต่อแม่เล้าได้ครับ นี่ ดูแม่เล้าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะแม่เล้านะ ผู้ใดอยากได้มาเด้อ มาปิดเอาได้ บ่ได้มาปิดเท่าใด ผลงานวันนี้ครับ บ่เอาหลายครับ กระสอบหนึ่ง ครึ่งกระสอบ ตะกร้าหนึ่ง เน้นๆ สวัสดีครับ พ้อกันกับผู้บ่าวไทญ้อมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
อันถ่ายเลยนี่ ถ่ายแล้วเนาะ
ถ่ายแล้ว เออ โอ้ย ตากล้องก็ได้ ไป มื้อนี้สิพาไปเลาะเอาหมากแซวอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง
จนกูกึ่งลงขนาดนี้แหละ
มื้อนี้มันตากล้องเฮ้ยได้มื้อนี้ แล้วหมากแซว หมากแซวพี่น้อง
ก็น้อยลงมา น้อยเยอะๆ ตุ่ม
เอาลูกนี้เนาะ
คือบ่ไปหาเบิ่ง
นี่ก็หมากแซวพี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นตัววะ
จัก
ภาษาไทยเอิ้นตัววะ เออ มะกอกน้ำ มะกอกน้ำนะครับ
ดูนะคะ วิธีการเอาหมากแซวของเรา
ตุกน้ำมีคนหาขนาดใด ดังขนาดใด
โอ้ มันก็ตกอะไรมึง หาแล้วมันก็ตุลุดปุ๊ดลงหันบ่วง เอ็นในหลงพอดี
พี่น้อง เต็มง่า เต็มตุ้ม
ไปเบิ่งก่อน มันหน่วยเยอะอยู่ จะฟ้าฝันว่าสิได้ ไป
เอาไปเบิ่งโกมือก็ได้
เอาไว้ให้มันเยอะซะ ไปไฟไป
น้ำพี่น้อง มะกอกน้ำของแท้ อันนี้ตกน้ำ ไปล้างเอา เดี๋ยวอยู่ โอ้ย ดูขนาดพี่น้องเลย
กินปีเดียวเท่านี้พี่น้อง
เอาไปเบิ่งโกมือ
กินปีเดียวนี้พี่น้องเอ้ย ว่าแม่
กินปีเดียวนี้
ปีหน้าไม่ได้กิน
ปีหน้าไม่ได้อยู่
กินปีเดียวนะคะพี่น้อง ปีหน้าไม่ได้กินเพราะว่าหานเอานะคะ
ต้นที่มากกว่านี้ก่อนนี่ไง
โอ้
ไม่พอเอาเลยน้องคน
ก็รู้
พอแล้วดูนะนี่
โอ้ย มันแก่แล้ว
คนนี้เนาะสะเนาะ มาหาละว่ามันล่นเมื่อละว่าของหัน
โอ้
ก็เดี๋ยวมันล่นที่มดมันไปคูลงที่พูน มันมากถึงแรกครับบุญมีหัวเอาเนาะ ตัวนี้แข็งมาก เบิ่งสิสั่ง ตัวนี้คูหมดแล้วเบิ่งดิ ตอนกูมาอันมองปลาลูกคอคุณมันพอเอา พอบ่เอาซื่อๆ มัน
อันนี้หน่วยน้อยเนาะนี่
หน่วยน้อย
ตะกี้เด้ เขาอีหมีมาโตน้องแกงอยู่
กินบ่ครบ อันแตกเข้าใจว่าเนาะ
น้องเดียบ่เมาเลยผู้เพิ่น กูได้แต่นั่งเบิ่งเพราะกูย่านน้ำ กูบ่ลงของเขา เอาขึ้นไปอีกแล้วจ้า ประตูพระเอ็นเอาเลยซะแล้ว
โอ้ย หล่นหมด
มันสุกบ่ตู
คูหมด เออ มันสุกแล้ว
โอ้ หมากมันนะคะ ใหญ่มากค่ะ
ไม่สนใจ ไม่เท่าบ่หาซื้อ
จัดการลูกเขย จัดการ
จัดการ จัดการลูกเขย ลูกเขยดีเด่นเลยดิ ควายก็ผูกไว้พุ้น ป้าไว้กินข้าวพุ้น ควายหั่น
เออ ลูกเขยย่านแม่เฒ่ามัน อันหญ้าเกี่ยวข้าวก็เลยเอาควายไปกินนะ
ย่านแม่เฒ่าได้เกี่ยวหญ้า เอามันลงปล่อยมันกินข้าวโลด
ป๊าด ถึงห่วงมันตุ้มกระดกแท้
หมากแซวสดๆ จากกอเลยพี่น้อง ดกๆ เลยพี่ ดกขนาดพี่ สดๆ จากกอเลยครับ ดกขนาดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง หมากแซว หรือว่ามะกอกน้ำเนาะ สดๆ พี่ ส้ม ลูกใหญ่ๆ เน้นๆ เลย มาเริ่มมาเก็บหมากแซวกันพี่น้อง มะกอกน้ำสดๆ จากต้นเลยครับ มะกอกน้ำสดๆ เลยครับ ดกๆ พี่น้อง พูดอ่ะ นครพนมเอิ้นหมากแซว ทางบ้านอื่นเอิ้นว่าเสเลยนี่ เอาคือบ่หมดพี่น้องเอ้ยพี่ ดกขนาด พี่ สดๆ จากกอเลยครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเด้อ ดกๆ เลยพี่น้อง หมากแซวดกๆ เลย อยู่แคมน้ำพี่น้อง มะกอกน้ำ ไทยเอิ้นมะกอกน้ำหรือเปล่าวะ มื้อนี้มากับแม่เล้าครับนี่ แม่เล้า ไม่ได้มากับเด็กเอ็นนะ แม่เล้า ทักทายกล้องหน่อยแม่เล้า แม่เล้านะ ใครอยากได้เด็กเอ็นนะครับ ติดต่อแม่เล้าได้ครับนี่ ดูแม่เล้าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะแม่เล้านะ ติดต่อได้นะครับ
ของหวานหลาย
ใครอยากได้เด็กเอ็นนะครับ ติดต่อแม่เล้าโนได้นะครับ
ไปจ้างมันก็ตะเบียงมือเหล็ก 500 เนาะ เข้ามารู้เลยครับตู
เนี่ย ฟังแม่เล้าบอกนี่ คนละ 500 ก็ได้แล้วแม่เล้าบอกแต่ แนะนำดีมากเลยนะครับ
โจ๊กแล้วแม่พัน แต่ให้อยากเปียงเหล้าเลยจักหน่อย
เออ 500 ไม่รวมค่าเหล้านะครับ ดกๆ พี่น้องพุ้นน่ะ เต็มพุ้นละ เบิ่งเหี่ยฮ้อน ดกๆ เลยพี่น้องพุ้นน่ะ เห็นเนาะ นำหัวพุ้น พุ้นน่ะ ผู้อยากได้มาเด้อ ผู้ใดอยากได้มาเด้อครับ ผู้ใดอยากได้มาได้ เก็บมะกอกน้ำนำกัน มาเด้อ มาเก็บนำแม่เล้า สนใจเด็กเอ็น ติดต่อทางไหนครับ แม่เล้า บอกหน่อยแล้ว
ติดต่อนำเด็กเอ็นมี ติดต่อนำเอหลักเก้าค่ะ
เอหลักเก้า
ดาวบวกค่ะ
เอหลักเก้าใช่ โอ้ บักหลายหนึ่ง ดกๆ เลย
ติดต่อซื้อหมากแซวได้นะคะ
ไม่ขายครับ ไม่ขาย พี่น้อง บ่อึด ดกเลย
ประตูห้างเราก็มีเสื้อดำด้วยเดียวกัน
มันจะได้เต็มไว้
โอ้
มันจะได้หลายหั่นนะ
โอ้ มากเลย
พี่น้อง มาเยอะๆ
โอ้ย พี่น้องมึงไง
จะมาเยอะๆ จับหูดเลย
มันตื้อ
ว่าอีหลีพี่น้อง ยกขนาด ได้เป็นกระสอบ เต็มกระสอบแล้ว พอแล้ว บ่เอาหลาย ผู้ใดอยากได้มาเด้อ มาปิดเอาได้ ผู้ใดมาปิดเท่าใด ผลงานวันนี้ครับ บ่เอาหลายครับ กระสอบหนึ่ง ครึ่งกระสอบ ตะกร้าหนึ่ง เน้นๆ เน้นๆ ครับ
ได้เฮ็ดงานอยู่ตรงนี้
เน้นๆ พี่น้อง บักหลายหนึ่ง กินซ้ำเด้อซ้ำนี้ เนาะ ผลงาน บ่เอาหลาย ส่ำนี้แหละ กินหลายขี้แตก ส่ำนี้แหละ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับ เมื่อย